ที่เช่นเคยนะคะ วันนี้เราซื้ออาหารปลาแล้วนะคะ อาหารปลาที่นี่10 บาทเองนะคะ
ขวดละ10ค่ะ
ใช่ค่ะ ดีได้เยอะมาก10 บาท เอาไปให้อาหารปลากันค่ะ
เราจะไปให้อาหารปลากันนะคะวันนี้วันหยุดค่ะ
ตรงนู้นไปตรงนู้นได้ไหม เดี๋ยวเราจะไปให้ตรงนู้นนะคะไม่เอาตรงนี้ค่ะมันเตี้ยตรงนู้นดีกว่า
มี2ที่
ก็มี อ้าวขนมปังเหรอ
ซื้อแล้วซื้อแล้วไม่เป็นไรซื้อแล้ว
อ้าวหนูไม่รู้ว่าขนมปังนั่นหนูก็จะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ไงที่ปล่อยปลา ที่นี่วัดป่าปากดงยินดีต้อนรับนะคะ ถึงแล้ววัดป่าปากดงจ้า อู้ เขาจะมีสถานที่ไว้ ใครที่ซื้ออาหารปลานะคะ ก็หยอด เงินลงในกล่อง เลยนะคะ ก็ให้อาหารปลาเสร็จแล้วก็ เอาขวดมาเก็บไว้ที่ ตะกร้าตรงนี้นะคะ แยกเป็นสัดเป็นส่วนดีมากเลยค่ะ พ่อกับน้องเฟย่ากำลังให้อาหารปลากันอยู่ค่ะ อะไรเหรอ
ไม่มีปลาค่ะ
อ้าว นู่นต้องฝั่งโน้น
แม่คะแม่คะ ดูตรงนี้สิคะสวยมากเลย
ค่ะเห็นแล้วค่ะ ถ่ายไปแล้วค่ะเมื่อกี้ค่ะ
ไปฝั่งนู้น
ไปฝั่งโน้น มาดิ
มาเร็ว
เดินลง
ลงกันเลยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นอย่างนี้เลยนะคะ
หนู
ตรงนี้ก็เป็นอย่างนี้เลยนะคะสวยมากค่ะ
ไม่ใช่ไปไหน ไปทางนี้ลูก คนที่เขาเอาปลามาปล่อยนะคะ จะเป็นจุดปล่อยปลาอยู่ตรงนี้ค่ะ เปิดน้ำให้ปลาลงด้วย
ปลาจะลงแม่น้ำเลยเขาทำ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แบบนี้นี่เอง
พญานาคน้อย
ขอดูหน่อยนะคะ ปลานี้ปลาไหล
เนี่ย
ฮะ
ไปเกาะซีนเขาถ่าย
อ๋อ ขอโทษค่ะ นี่นะคะ คนที่เขาเอาปลานะคะ มาปล่อยปลาค่ะ จะเป็นที่ให้ปล่อยอย่างนี้เลยนะคะ สุดยอดมากสวยค่ะ ปลาก็จะไหลลงไปที่แม่น้ำเลยนะคะ เห็นไหมคะ ปลาไหลลงไปแล้วค่ะ ก็จะมีน้ำเปิดให้เขาแบบ ปลาเขาจะไหลลงได้ง่ายๆ นะคะ เนี่ยค่ะ น้ำก็จะลงสู่ธรรมชาติเลยนะคะ ปล่อยปลากัน นะคะให้อาหารปลากันหรือยังคะเนี่ยคะ
ยังค่ะ
ทางนี้ก็ได้ค่ะนี่ไงคะเขาเอาปลามาปล่อยตรงนี้ก็ให้เลยค่ะนี่ไงค่ะ
ไปให้อาหารปลาตรงนู้นค่ะปะ อุ๊ยอะไร
คนเยอะมันจะล่มไหมล่ะ
ก็ต้องเดินด้วยความระวังเฟ
หรือไปแถวโน้นหน่อยมันมีปลานะแถวโน้น
นี่ไงเขาก็ไปโยนให้อยู่นั่นไง
ก็นั่นไงแถวโน้นไป
ไปทางโน้นค่ะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนที่นะคะ เราจะเดินไปต่ออีกค่ะ
เราทำกันเลยค่ะ
ค่ะเราจะเข้าไปในถ้ำกันอีกรอบนะคะ
เอาหมูสิเมื่อมันยางลบคืนได้ป่ะนี้ ไปลงปะ
ทางนี้ไม่ได้หนูไปทางนู้น
นี่ค่ะจะเป็นทางออกด้านนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่เดินลงไปแน่ปลาเต็มเลยน่ะเดินค่ะ
ไม่เอาค่ะมันมีหมา
ให้พ่อพาไป
เจอแล้วจ้ะ
เอ้ยเดินดีๆนะเนี่ยระวังถลาย นะคะ คืออาหารปลาเขาจะวางไว้เลยนะคะแล้วให้เราหย่อนเงินลงไปนะคะเงินบริจาคค่าอาหารปลาแล้วก็จะมี
เดี๋ยวเราจะให้อาหารปลาแล้วนะคะคอยดูนะคะ
ต้องโยนไปถ่ายรูปไม่ได้นะโอ้ยนี่
โอ้นี่ไงปลาตัวเบิ่มเลยค่ะ
นี่มันเริ่มเลยตรงเนี้ย
เหรอ โอ้นี่ไงเห็นไหมคะ
ฝากกับหล่น
เห็นไหมคะทุกคน ปลาตัวใหญ่มากเลยค่ะอันนี้
ทำไมมันโยนไม่ไกลอ่ะ
ปลาที่ลำโดมน้อยนะคะ
ขนาดนี้เลย
ที่วัดป่าปากโดมนะคะใครว่างๆอยากจะมาเที่ยวทำบุญมาสักการะนะคะ องค์พญานาคราชแล้วก็แม่ปู่นะคะมีทั้งพ่อปู่แม่ย่านะคะก็มากันได้ค่ะที่วัดป่าปากโดมจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ฟังมันกว่า
แล้วก็มีสถานที่สวยๆให้เราได้ สักการะบูชาถ่ายรูปนะคะพักผ่อนหย่อนใจกันได้ค่ะ
ปวดลอยนะ
แม่น้ำกว้างใหญ่มากๆเลยค่ะ วันนี้อากาศแจ่มใสด้วยนะอากาศดีมากด้วยอ่ะ อันนี้ที่เรามาดูรอบแรกนะคะค่ะคนมาเยอะมากเลยนะคะ โดยเฉพาะช่วงวันหยุดคนจะเยอะเป็นพิเศษเลยค่ะ ใครสะดวกมาก็ มากันได้
ไม่ใส่ค่ะ
พอดีวันนี้วันหยุดเฟย่าด้วยไม่มีเรียนนะคะก็เลยมาค่ะ อาหารปลาเต็มเลย ปลากินไม่ทันแล้วอาหารเยอะเกิน
ไปตรงร่มๆตรงนั้นนะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
แล้ว
ไม่เป็นไรหมดละ นี่ไงตัวเบลออู้อันนี้เขาเรียกว่าปลาอะไร
ปลาสวายไง
ปลาสวาย โอ้ยตัวใหญ่มาก
เราห้ามโยนใส่มันใช่ไหมถ้างั้นมันจะหนี
อร่อยไหมจ๊ะ อร่อยไหมจ๊ะ สนุกกินเลยทั้งวันเลยนะเนี่ย
อืม เป็นเขตอภัยทาน
มารอกินทั้งวันได้เลยนี่ ระวังเราระวังขวดหล่นลงไปด้วยนะ
ให้หล่นถอยเลย จับไว้สองมือแน่นหนา
ไปไกลมันไม่มาลูกมันต้องอยู่มันอยู่แถวนี้
นะคะ ถ้าเห็นปลาอุ้ยมันมีอยู่ตรงนี้ด้วย
เฮ้ย ไปสิ
ทำไมมันไม่ไกลอ่ะ
สลัดอย่างนี้
แบบ
ไม่ สลัดอย่างนี้
มันก็ไกลอยู่
อืม
หรือว่ามันกินอาหารปลาเบื่อแล้วอยากกินอย่างอื่นก็เลยขนมปังมันก็เลยมาดีกว่า
ไม่ขนมปังมันไม่ได้ขาย อืม
อ้าว หมดแล้ว
อ่า
ขนมปังกี่บาท
พอแล้วค่ะ
วาง
ไปค่ะ เดินทางต่อค่ะ
ขนมปังกี่บาท
ไปถ่ายรูปข้างบนต่อ พอแล้วลูก
ขนมปังกี่บาท
ไปค่ะ ค่ะ
แม่ลองถ่ายมันตัวทีได้ไหม
ถ่ายค่ะ สถานที่ให้อาหารปลาเยอะมาก
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าขนมปังมันกี่บาทไปดูกันค่ะ นี่ค่ะขนม
เออนั่นไงขนมปัง
อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินชม บรรยากาศโดยรอบเลยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ผู้คนก็หลั่งไหลมากันตลอดทั้งวันเลยนะคะ บรรยากาศดีมากเลย คือสามารถมานั่งเล่นได้ทั้งวันเลยนะคะใครว่างอ่ะ เอาปอนเดียวพอนะ
อืมเอาสิ่งเดียว
ด้วยแม่เลยจะมีเหรียญ10อยู่ จะมีเหรียญ10เดี๋ยวหาให้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
น้องคอหยอดเอง
ใบ10หมดหรือยังเหรียญไอ้ใบ20หมดหรือยังอยู่นี่
ไม่รู้
เมื่อกี้ที่เปิดไง
ไม่รู้อ่ะดูไม่ทัน
เอาใบ20ออกมา ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวหมาเขาเคยชินกับคนแล้วคนมาทั้งวัน
นี่ไงเหลือ20ใบสุดท้าย อุ้ยปลา
เอาให้หมาด้วยสักแผ่นเนี่ย เพ่ เอาขนมปังมาให้หมาด้วยหน่อย เอาให้หมาด้วยเนี่ยยืนมองอยู่เนี่ย เอาให้เขาหน่อยอันไหนลูกเนี่ย นี่ไง
มองไม่เห็น ไปหลบพี่เขาด้วย ไปมาดูพี่เขาปล่อยปลามา เนี่ย
เฟยได้หรือยังลูก
ได้แล้วจ้ะ
แล้วหนูไปยืนอะไรตรงนั้น อ๋อเอาเงินไปหยอดใช่ไหมเมื่อกี้ขนมปังปอนด์ละ20 บาท เราก็หยอดเงินลงเลย
ใช่
ดูนะคะ
หรือไม่ก็ฉีกโอ้โห
เต็มเลย อุ้ยไม่หมดเลยเหรอ
ไม่เดี๋ยวมันก็มาขึ้นมาเรื่อย
ต้องฉีกนะต้องฉีกจะง่ายกว่า
หมามาอีกแล้วอ่ะ
ต้องฉีกครึ่งหนึ่งเฟยฉีกครึ่งหนึ่งมันชิ้นใหญ่ไป
เอาเหรอ ไม่อยากได้เหรอ
ชิ้นใหญ่ไปเข้างับยาก
แบ่งให้หมาด้วยนะ
ๆโยน
ปลาตัวน้อยก็มีนะฝั่งเนี้ย
เหรอ
นี่ไง ปลาตัวน้อยโดนปลาตัวใหญ่แย่งกิน
ให้หมาไปสิ
ฮะ
ให้หมาก็ได้
ให้หน่อยฉีกครึ่งหน่อยฉีกครึ่งมันกินยาก
เมื่อกี้มันกินหมดเกลี้ยง
กินหมดอยู่แต่มันกินยากโอ้ยไปไกลๆกว่านั้นน้อย กิน
เหรอ ใช่ ไก่ไหม เอาทำไมมันไปอยู่ตรงนั้นอ่ะ
มันไม่ดูพ่อ
น้องขอว่าน้องขอแบ่งขึ้นมา โอ้ยขอข้าวเหนียว
โอ้ยมาเริ่ม ไปไกลๆมันถึงจะกล้ามา
ชา
โอ้โห โอ้โห
เหมือนปลาฉลามเลย
อ่ะโยนไป
อีชา
แม่โยนด้วย
ใส่อย่างกันจะดี
เนี่ยทำบุญหน่อยจ้าไปกับบา
โอ้ย อ้าว โอ้โห
เดี๋ยวจะย้อนก่อนนะ
แม่ไปไกลมาก
ไก่มาก
คะ ชืด ไอชา
ทำไมแม่ฝั่งนี้บ้างอ่ะ
อ๋อเหรอเอาโน้นบ้างเหรอ
แถวนี้ลูกตัวเบอเริ่มเลย ตัวเบอเริ่ม
เหรอ
ไม่ถึง
ใกล้เกิน
ใกล้มันไม่ค่อยมา
ไม่เห็นมีสักตัวเลยบ้าเอ้ย
เดี๋ยวก็มา
ไปนะ
เอาอีกเอาอีกเอาอีกหยิบเอา ฉีกครึ่งชอบมากกว่า
ต้องโยนไปอย่างนี้มันถึงจะ ปลิวไปอย่างนี้มันถึงจะไกล เท่าเดิม
ไก่เลย
รีบรีบ
ใช่
เออเห็นไหม
โอเค นะคะ เดี๋ยววันนี้เราถ่ายทำให้ดูเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขทุกคนค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องเฟซแคดดี้ด้วยนะคะกดกระดิ่งด้วยนะคะกดไปค่ะตรงนี้บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเฟย่าแคนดี้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ โชคดีมีความสุขกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะก็อยากกินเหมือนป้า